สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ คนไร้ที่พึ่ง และผู้มีรายได้ไม่แน่นอน จึงพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทย โดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย
เรียบร้อยครับ
ณ วิทยาลัยเทคนิคตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอเคเรียบร้อยครับ
เพื่อประกอบอาหารพระราชทาน นำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอต่างๆของจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นการจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่ สิบสอง นับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยวันนี้มีนายภูวนัทสมใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทาน ให้แก่ผู้แทนจากอำเภอย่านตาขาวจำนวน สามพันสามสิบ ชุด และอำเภอเมืองตรังจำนวน หกร้อยสอง ชุด เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เมนูอาหารพระราชทานประกอบด้วย ข้าวสวย ผัดพริกหยวก ผัดกระเพราไก่และไข่ต้ม ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ได้คำนึงถึงการบริหารจัดการครัวที่เน้นความสะอาด ถูกสุขลักษณะ เน้นให้ผู้ประกอบการอาหารแต่งกายตามมาตรฐาน คือสวมหมวกคลุมผม สวมผ้ากันเปื้อน สวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือ รวมถึงการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคม ในการแจกจ่ายอาหารพระราชทานอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและคณะได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลเกาะเปีย
เดินไปเลยครับเดินไปเลย
ตำบลหนองบ่อ ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาวรวมจำนวน สาม คน พร้อมมอบอาหารพระราชทานและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด
สักครู่ครับสักครู่ ค้างไว้ก่อนนะครับ
สิบเก้า ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สักครู่ครับสักครู่ครับสักครู่ครับ สักครู่ครับ
ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นล้นพ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาท ในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาท ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตน ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่ง เพื่อลดความเสี่ยง ป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านการดำเนินงานของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด สถานีกาชาด เหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกสี่